สวัสดีครับ ผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลเด้อครับเด้อ มื้อนี้พามาเบิ่งลงแหอยู่บ้านหนองคูครับ บ้านหนองคู ตำบลเป๊าะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปู้น นี่ครับ เซียนน้อยครับ เซียนน้อยได้ดีครับ <laughs> นี่คือเซียนน้อยครับ ได้บ่เซียนน้อย ได้บ่ ได้จักโตแล้ว ได้จักโต <laughs> เซียนน้อยครับ เซียนน้อย นี่คือเซียนน้อยครับ เซียนน้อย เซียนใหญ่มีหมดครับ แต่มื้อนี้คือสิได้หรือบ่ได้ เห็นผลมื้อนี้แหละครับ อันนี้ครับ คนหลายครับ เว้าถึงคนบ่แม่นน้อยๆ ครับ คนอย่างหลายเลยครับ นี่ครับ หลายอีหลีครับ คุณครับ มันเป็นหนองใหญ่ครับ หนองใหญ่ คนเลยครับ หลายครับ เท่าไหร่ครับ ค่าแหเท่าไหร่ 200 ค่าแห 200 ครับ ค่าแห 200 เด้อครับ มื้อนี้ ค่าแห 200 ครับ นี่ครับ เป็นตาม่วนครับ คนหลายครับ นี่ครับ อยู่บ้านหนองคูครับ ตำบลเป๊าะ อำเภอบึงบูรพ์ครับ แต่คนหลายครับ คนหลายอีหลีครับ นี่ครับ หาวนอนแล้วบ่ยาย
หนาวแหละ
ได้บ่เพิ่นพากันได้บ่
บ่ บ่ได้บ่ได้
ยังบ่ทันได้บ่ <laughs> คือ
ตอนเช้ามาปากบ่อนจะได้มาบ่อนบ่อยู่บ่มี
ขอเอาติล่ะยายยกมือใส่หัว
ขอแล้วขอแต่เช้า
เออขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
ขอแล้วขอย่างขอหอด
ขอเรา ขอบ่หลายดอกขอ5-6 โลจังซี่ คนหลาย
ฮะ
คนหลายครับ ผมคิดว่าคนสิบ่หลายปานนี้ คนหลาย
คนเขาบ่ฮู้
นี่ถือว่าคนหลายแฮง บัตรละ200แม่นบ่
แม่น
บ่แพง
แต่ว่ามันบ่มีปลา
วิพาเพิ่นปล่อยหลายเด้
ปล่อยหลาย
ตอนเพิ่นปล่อยผมก็ยังมาถ่ายทำอยู่เลย
คือบ่ติด
หลายแฮงเด้ ปลาหลายอีหลี
โอ้ยพุ่นได้ ปลากระหู
ทางพุ่นได้บ่ใหญ่
บ่ได้เลาะเบิ่งว่าสิซื้อแล้วเขาบ่ซื้อหลายดอกซื้อเอากิโลหนึงไปต้มกินร้อนๆกลางเว็น
ว่า
แต่ทำบ่ได้นี่มาเห็นได้อยู่นี่
เดี๋ยวจังค่อยมาใหม่จังค่อยมาใหม่
เป็นหลายโตอยู่เป็น7-8โตนี่กูไปตกท่อน้ำ ได้อยู่ซนทั้งนั้นบ่มีเลยจมแซวว่าให้ขึ้นมาแก่เราก่อนคนเลยเป็ดจะค่อยลง
อ๋อ เออจังค่อยจังค่อย
มันเมื่อยเพราะว่าแหบ่ออกนะ
<laughs> เออจังค่อยบานนี้บ่บานแหบ่ออก เดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวมันก็ได้ ตอนนี้คือว่ายังบ่ทันได้ครับได้ก็ได้ส่วนน้อยครับเพิ่นว่าได้ส่วนน้อยมันยังเช้าอยู่ครับ อีกจักหน่อยครับแดดร้อนๆครับ มันยังเช้าอยู่ ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ดอกใหญ่ ใจเย็นๆก็ครับเดี๋ยวก็ได้ มันบ่รอดคนดอกคนหลายอยู่ปานนี้
ยังบ่ทันเมื่อย
แม่นมันยังบ่ทันเหงา เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ครับ พูดเรายังได้แล้วนั่นเราได้แล้วนั่นเห็นว่านั่นได้ปลานิลมาแล้วนะ
ติดปะนี่
นี่ครับได้แล้วครับ นี่ ขนาดอยู่รอบขอบเด้นี่ครับ
ขอบหรือป้า อะไร
ได้แล้วครับปลานิลครับ
แน่นอนไม่เคยบ้าน
เดี๋ยวก็หนีบ่ออกดอกยายเดี๋ยวป้าก็หนีบ่ออก นี่ครับ คนนี่ถึงร้อยบ่
หึ
ถึงร้อยบ่
ถึงอยู่บ่
ผมว่าถึงไหน ถึงไหน
ถึง
ถึง ร้อยขึ้นอยู่ครับ คนร้อยขึ้นอยู่ มันเป็นหนองไงขนาดหนองไงป้านี่คนยังเต็มหนองครับ
เออเขาว่าลอยอยู่เขาประกาศว่าลอยอยู่
ร้อยขึ้นอยู่ ผมเบิ่งแล้ว เพราะว่าด้านข้างนี่ก็บ่แม่นน้อยๆนี่ครับ มื้อนี้วันที่27ครับ27ของบ้านหนองคูครับตำบลเป๊าะอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ อีกเดือนหน้าเด้อครับเดือนหน้า คือวันที่3ครับ ที่3ถึงที่4ครับ ที่3นี่คือฟ้อนครับ ที่4คือจุดบั้งไฟครับ หมู่15ครับ หมู่15ของบ้านหนองคูน้อยครับ มื้อนี้เพิ่นจัดครับจัดบั้งไฟครับ นี่ครับหิวข้าวแล้วครับ <laughs> หิวข้าวแล้วเด้อครับ <laughs> หิวข้าวแล้วป้ายังบ่ทันได้หิวข้าวก่อนเลยครับ โอ้เฒ่าพ่อใหญ่นี่ว่านแหแตกดีเว้ย ปูน ม่วนครับ เสี้ยนน้อยม่วนเหรอครับอยู่ข้าง <laughs> ดีดน้ำอยู่ดงดงอยู่ครับ
เฮ้ยบ่าววิเชียร
ครับผมอย่าเฝ้าหลายครับ นี่แหละครับ คนหลายอีดีครับ คนบ่แม่นน้อยๆเลยครับคนหลายแห่งครับ บอกกันง่ายๆเลยล่ะหลายอีหลีครับนี่ครับ ผมยางบ่อ้อมครับ สวัสดีครับนี่คนโก้ครับคนโก้ ครับผมครับผม ผมสิให้เบิ่งแค่รอบนี้แหละครับคือว่ารอบนี้ยิ่งยาวไปเลยครับมันกว้างครับอันออกไปอีกรอบนึงครับ มันใกล้ครับผมเลยบ่ยางอ้อมหนองครับมันใกล้อีหลีครับ บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้ครับเพิ่นว่า แต่คนหลายอยู่ครับคนหลายแฮงเดี๋ยวก็บ่ออกหรอกครับ เดี๋ยวป้าก็หนีบ่ออกครับแต่ได้แท้ได้กันสุคนอยู่ดอกครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพายางไปอีกรอบนึงครับทางคุณเด้อครับเด้อ ผู้สาวเพิ่นก็นั่งให้กำลังใจครับเพิ่นนั่งให้กำลังใจ บ่อยากเล่นน้ำบ่ครับ <laughs> บ่อยากเล่นน้ำเด้อครับเด้อ <laughs> บ่อยากเล่นน้ำเด้อครับพูนดูมันน้อยๆเล่นน้ำอยู่พูนพูนเด้อครับนี่ เสี้ยนน้อยครับเล่นน้ำอยู่ครับเสี้ยนน้อย โอ้เรา วานแหแตกดีอยู่ นี่ครับ กำนัน100 กว่าคนบ่
เถิง
นะแต่เพิ่นว่าเพิ่นประกาศว่า100 กว่าเลย
โอ้จะยังอยู่รวมในฟังเนาะตั้ง
รวมในฟัง
เออ
100 กว่าคน แหละ200
ทั้งหมดสองก็นี่ร้อย
แม่น อ๋อนี่100
ฟังร้อย
ฟัง100ข้างใน2 เนี่ยโอ้เอาฟัง100ดีกว่าป้าแลนเขาฟังหมด
ในสอง
<laughs> เดี๋ยวมันก็แลนเขาฟังแล้ว
น้ำมันเลิก
ฮะ
น้ำมันเลิก
แม่นน้ำมันเลิกแต่นี่น้ำยังบ่เลิกเท่าบ้านผมเด้ บ้านผมเลิกกว่านี้
แต่กว่ามันแคบถ้าเลิกสาหน่อยบ่เป็นหยัง
สาใหญ่ดีมันใหญ่นึง
ไงคนหลายมาผิดเลย
บ้านป้าขาวใหญ่ดีเลย
แม่นดูตัวนั้นมันก็คนมันหลาย
ส่วนบ่อปลามัน
นี่คนมันน้อย มัน ไม่ช่องออกไป
นี่จะเบิ่งที่ละบางบอนก็ตื้นบางบอนก็เลิกทั้งพูน
เออมัน
เออ
พุ่นมันสิไปพุ่น
บ่เลิกมันบ่
เออ
อ๋อ
อันนี้มันสิมีหยังตัวนี้มันก็แค่พอริมฝั่งมัน
อ๋อนี่คือด่านริมมันแม่นบ่
อ่า
อ๋อ
มันเลิกแต่มุมนี้
แล้วจริงปุ่นแต่ก่อนเนี่ยป้าไม่อยู่สูงฟังปุ่น
อ๋อฟังพูนฟังเลิกๆบ่
ไงวะคุยไปหัน
นี่มันยังบ่ทันเหย้าผมว่าปลามันยังบ่ทันเหย้า
บ่
ฮะ
มันเหย้าบ่เหย้าดอกคนมันน้อย
เงาดอกป้าครับแง่สำ
อืม
บ่มี เจ้าขึ้นเลยเจ้าเอ้ย
บ่
เออ
เราก็สิยังหย่อน
ขนาดแคบกว่านี้ยังเอามันบ่มีปัญญาเอา
อืม
คนเต็มหนองเจ้าว่า
แต่ป้าในสาแห่ยังไม่มีปัญญา
เออยังบ่มีปัญญาเอาเจ้าสิไปเกิดอีหยัง
กล้วยแสงยังเอา
<laughs>
เห็นโตมาเลยแห่ยังเอาหมดเถื่อน
อยู่หนองวัดควางมื้อนั้น
อืม
เอากับบ่บักแลกกับบักโต แล่นวนทีพอตะลากแหมาตามตึกท่วมหัวลง
แต่บ่ได้
เหยียบเหยียบเหยียบไล่ตีน ยำยำยำ พูดบัดเดียว พี่ออกมาอยู่ตีน
<laughs>
บัดจิไล่ไล่เขาไปไล่เขาไปอีก ยำจับยังบ่ได้สุดท้ายออกคือเก่าบาด ก็คอใหญ่
สาเจ้า
โอ้บักน้อยๆนั่นว่านแหแตกดีแท้ โอ้
ลูกเสี้ยนเด้
ลูกตอนน้อยๆว่านแหคือยังแตกดีแท้
มันไปนำเรา
เออไปนำเราเมียนคือจะว่าพูนงุ่มพอปีต่างหากนะ <laughs> ยังมาไล่อีก
นั่นละไปนำ
เออ
เรามันลูกนักมวยกับนักมวยตัว
อืม
อ๋อ
ใหญ่สุดใหญ่สุดปลาจีนหนอง 28 กิโล
28 กิโลอ๋อคือว่าใหญ่สุดเลย
ใหญ่สุด
แต่เป็นปลาจีน
ปลาจีน
อ๋อ
ปี
พูนได้แล้วทั้งพูน
23
ทั้งพูนอาจสิได้ใหญ่แห้งกว่า อืมโอ้โหน้ำหนักป้าไผเนี่ยได้หลายสุดคือ500เด้อครับเด้อเออลองลงมาก็คือ300ครับบ่ได้เสียเปล่าครับ บ่ได้เสียเปล่า อืม เส้นแสบเส้นแสบเด้อครับนี่ทางนี้แสบแล้วครับ <laughs> ขนาดกรรมการ
มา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 แสบน้ำกัน
เออขนาดกรรมการแสบแล้วครับนี่ <laughs> แสบเลยครับ เออ นี่แสบแล้วครับผู้อื่นเขาจะมาทันแสบแต่ทางนี้แสบแล้วครับหิวก่อนเขาบอกครับครับ <laughs> หิวก่อนครับหิวก่อนเด้อครับเด้อ
แสบแล้วเด้อ แสบแล้วเด้อ
คณะกรรมการเพิ่นครับเออ แม่ผู้สาวหน่อยหนีมาขายของเลยเด้อครับเด้อ <laughs> นี่ครับ มีกินครับมีของมีกินครับบ่ต้องห่วงครับ มาบ่มีอดปิ้งก่อปิ้งไก่มีหมด นี่ครับ เกิน
ระเบิด
ยังมาเบิ่งนี่เขาอยู่บ่ไง
มาเบิ่งดิ
ว้าย นี่ครับผมพามาเบิ่งครับ คนหลายครับ แต่คือว่าได้หรือบ่ได้
หมอนั่นได้ป้าสวายอยู่ซ้ำปกแขนหมอเล็กหมอน้ำเสีย ซ้ำปกแขนกับซ้ำนี่
เขาได้แล้วเขาได้แล้ว เขาได้แล้ว ครับผม นี่ นี่เด้อครับเด้อ การลงแหอยู่บ้านหนองคูครับ ตำบลเป๊าะ อำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษครับ แล้ววันที่3นะครับอย่าลืมวันที่3วันที่3คือบุญบั้งไฟครับบุญบั้งไฟบ้านหนองคูน้อยครับ วันที่3คือฟ้อนอยู่หน้าอบต.ครับ วันที่4คือบั้งไฟขึ้นสู่ฐานครับ จุดแต่แน่นอนครับวันที่4ครับ นี่ครับ เอาสำเนียงครับผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลกดไลค์กดแชร์ผมได้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ